สุดหรู แต่ราคาเบาๆนะวันนี้ผมอยู่กับ อี สองร้อย นะครับ E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะที่ใหญ่กว่านะภาพแล้วว่าบอดี้โครงสร้างสวยเดิม นะครับประวัติดีใช้ไม่เยอะนะจากรถที่เปิดตัวมานะครับสามล้านปลายนะสามล้านเจ็ด สามล้านแปดตอนนี้เหลืออยู่หกแสนนะครับห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ยังไม่เคยแกะใช้งานเลย รถนี่เดิมแบบเดิมสนิทเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับสศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีมาอยู่กับ รถเข้ามาอีกหนึ่งคันที่ turn เข้ามาใหม่นะสำหรับคนที่ต้องการหารถ สุดหรู แต่ราคาเบาๆนะวันนี้ผมอยู่กับ อี สองร้อย นะครับ E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะที่ใหญ่กว่านะใหญ่กว่ามิติตัวถังก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไปนานแล้วแหละ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับในปี สองพันแปด ตัวนั้นนะครับวันนี้ขยับมาที่ สองหนึ่งสอง ในปี สองพันสิบ นะครับในปี สองพันสิบ ที่เป็น อี สองร้อย ซี จี ไอ เบนซินล้วนนะครับก็คือในโหมดของ E-Class เนี่ยถือว่าเป็นรถซีดาน ขนาดพอดีพอใช้ นะครับไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มาก นะไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะในในตัว สองหนึ่งสอง ถึงแม้ว่ามิติตัวถังจะใหญ่กว่า สองหนึ่งหนึ่ง ที่รีวิวไปก่อนหน้านี้แต่ก็ยังใช้ได้นะครับไม่ ไม่ไม่กว้ไม่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่แล้วก็จุดขายของรุ่นนี้เลยก็คืออ่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับเป็นเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน เพราะรถปีเก่าส่วนใหญ่ถ้าเป็น ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นไม่จะเป็นกลุ่มไฮบริดอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยนิยมราคาก็จะก็จะไม่ค่อยดีแต่ตัวนี้นะครับได้มาเป็นรถที่ถือว่าเจ้าของเดิมรักษาดีมากในเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับเครื่องยนต์เบนซินล้วน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เก้าสิบหก ซีซี สี่สูบ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าก็เหลือๆนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วย ถามว่าตัว สองหนึ่งสอง ตัวนี้น่าใช้เพราะอะไรเพราะว่ายังเป็นเทคโนโลยีเก่า ระบบไม่ซับซ้อน ดูแลบำรุงรักษาง่าย นี่คือจุดขาย นะใครที่สนใจแบบว่ารถถึงแม้ว่าสิบ สิบกว่าปีละนะครับสิบกว่าปีผ่านมารถปี สองพันสิบ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ ปี นะ เครื่องยนต์เงียบกริบเดินเรียบปกติ นะ และสนนราคาถือว่า เร้าใจนะครับ turn มาใหม่ขายไม่แพงนะครับ turn มาใหม่ขายไม่แพงถึงแม้ว่าเราเองจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านรถ นำเข้ารถ Mercedes แต่เราเช็คสภาพแล้วว่าบอดี้โครงสร้างสวยเดิม นะครับประวัติดีใช้ไม่เยอะนะจากรถที่เปิดตัวมา นะครับ สามล้านปลายนะสามล้านเจ็ด สามล้านแปดตอนนี้เหลืออยู่หกแสนนะครับห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท นะกับรถที่ body โครงสร้างสวยเดิม สมบูรณ์ทั้งเครื่องยนต์เกียร์แม็กนะครับแม็กสิบเจ็ดก้านคู่ตรงรุ่น นะครับก้านคู่ตรงรุ่นยางใหม่สี่เส้น นะครับยางใหม่สี่เส้นใช้งานอีกยาวๆ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีเงิน silver นะครับห้ามเรียกว่าสีบอลเงินนะเสียของนะครับ <laughs> สีสีเงิน silver <laughs> นะครับสี silver สี silver นะครับโอ้ไปเรียกบอลเงินเสียเบนซ์หมดเลยนะครับก็ เป็นเบาะ พร้อมเมมนะครับเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมเมมสามระดับก็ให้มันสมกับคลาสที่เป็น E class นะ E สองร้อย ตัวนี้นะเป็นเบาะหนังแล้วก็ไม่ไม่เยอะนะคันนี้นะครับถือว่าเจ้าของเดิมใช้ไม่เยอะถ้าเทียบกับอายุรถนะครับปีละประมาณหมื่นกิโลไม่อยู่แสนห้าหมื่น เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบแปดกิโลนะครับใน E สองร้อย ตัวนี้ก็เหมือนที่ผมบอกไปตัว Elegant ตัวนี้นะครับเทคโนโลยีอาจจะไม่ได้ล้ำนะครับพวกจอนะครับพวกจอพวกแอร์ก็ยังเป็นแบบกดนะครับเป็น part กดเหมือนกับรถเหมือนกับรถแข่งอะนะครับเหมือนกับรถแข่ง เนี่ยเป็น part กดเอา ถึงแม้รถหลายปีข้อดีของเขาคือระบบไม่ซับซ้อนนะครับใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่ายเนี่ยระบบต่างๆยังเป็นแบบแบบ อนาล็อก ระบบต่างๆยังเป็นแบบอนาล็อกแบบ manual แมนมือ นี่ข้อดีนี่คือกลายเป็นข้อดีนะกลายเป็นข้อดีที่คนต้องการรถซีดานสมรรถนะสูง ซีดานสมรรถนะสูงแต่ราคาย่อมเยาราคาถูกลงมาผมถือว่าใน part ที่เป็นรถ ไม่จะเป็น C Class ที่ผมรีวิวไปนะครับ C สองสิบ แล้วก็ตัว C หนึ่งแปดศูนย์ แล้วก็รวมถึงตัว E สองร้อย เนี่ยเป็นรถปีเก่าแต่สภาพรักษาดีนะครับรักษาดีเพราะรถเบนซ์ดูง่ายๆคือถ้าคันไหนที่ใช้งานมาหนักๆไม่รักษาดูคอนโซลดูที่เป็นลายไม้นะครับเบ้ามือเปิดพวกนี้ส่วนใหญ่จะลอกหมดอันนี้คือเดิมจากโรงงาน นะครับด้วยความที่รถใช้ไม่เยอะไม่แสนกว่าโล ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ E สองร้อย ซี จี ไอ ไปใช้งาน แจ่มๆนะครับภายในเป็นเบาะหนังแท้สีเบจนะครับสีเบจสวยๆแบบนี้ใครที่ชื่นชอบ ในตัว สองหนึ่งสอง ที่ใช้งานอึดถึกทน ปัญหาน้อยมากสำหรับรุ่นนี้ นะครับปัญหาน้อยมากสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกไปคือทาง Mercedes เองณตอนนั้นน่ะก็ว่าเทคโนโลยีสุดยอดแล้วแต่ณปัจจุบันนี้คือถือว่าเป็น เป็นตัวที่ อาจจะด้อยในเรื่องของเทคโนโลยีแต่ข้อดีคือกลายเป็นทนทานดูแลรักษาง่ายนี่คือจุดแข็งของตัวนี้เลยนะครับ นี่กุญแจก็จะเป็นทรงของเบนซ์เหมือนเดิมแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับเป็นน้ำเต้าเป็นน้ำเต้า นะแล้วก็ ท้ายเปิดจากรีโมทนี่ จุดขายอีกจุดหนึ่งก็คือนี่เครื่องไม้เครื่องมือ นะครับ ยังไม่เคยแกะใช้งานเลย รถนี่เดิมแบบเดิมสนิทเลยนะครับรถนี่เดิมแบบเดิมสนิทใครที่ชอบ ในรถที่เป็น เบนซ์ อี สองร้อย นะครับกลางเก่ากลางใหม่ใช้งานคล่อง ใช้งานคล่อง สะดวกสบายไม่จุกจิก ใน อี สองร้อย หนึ่งจุดแปด เบนซินล้วนปี สองพันสิบ นะครับสี silver คันนี้สนใจนะมงคลคาร์เซ็นเตอร์เรารับ turn มาเรารับ turn ให้ทุกรุ่นแล้วก็มารีวิวขาย confirm สภาพให้ถูกๆพร้อมใช้งานสภาพดีๆใครที่ต้องการแบบ ถ้าเปรียบเทียบกันง่ายๆนะครับ ต้องการยกระดับ เงิน ห้าหก แสนอาจจะซื้อรถญี่ปุ่นได้แบบใหม่ๆแต่ยังไงเสียนะครับความปลอดภัย นะครับสมรรถนะการขับขี่ความหรูหรา ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกใครที่ชื่นชอบในตัว อี สองร้อย นะ Body ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง คันนี้ก็ปรึกษาได้โทรสอบถามได้เพราะสามารถยังจัดไฟแนนซ์ได้ปกติ นะครับซื้อสดได้ซื้อผ่อนดีมีดาวจัดไฟแนนซ์มีรถมา turn ก็จบได้ทุกเงื่อนไขกับรถที่สภาพสวยเดิมอย่างนี้นะครับฝากอีกหนึ่งคันไปด้วยสนใจติดต่อส.ศักดาที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 นะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางสำหรับคนที่ต้องการหารถยุโรปนะครับทั้งเบนซ์ทั้ง บี เอ็ม เรา turn เข้ามาเราอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่เราเน้นโครงสร้างเดิมสวยถูกและดีช้าไม่ทันสวัสดีครับ